ผมจะจีบจูนี่แล้วพวกคุณฟังกันดูดีพวกเขาเข้ามาสนใจชุ่มชา
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
โอเคครับผมโอเคฮะ
ผมกอดคุณได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม ได้สิ
จูนี่คือ ฝันดีนะครับ
ว้าว สวัสดีครับพบช่องจูนี่จอมแก่น พอรู้ว่าคลิปนี้จะมาทำอะไรรู้สึกเขินแปลกๆ คือจูอยากจะมาสารภาพนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยจูแบบเสพติดหรือว่าคลั่งไคล้หลงไหลนะคะ กับเสียงอันหล่อๆคือไม่รู้จะอธิบายให้ทุกคนฟังยังไงนะคะ คือมันเป็นแบบเสียงที่แบบฟังแล้วมันแบบกระตุ้นหัวใจอะทุกคน แล้วเหมือนแบบเขารู้นะคะ ว่าช่วงนี้จูติดเสียงมากๆนะคะ จูก็เลยไปเจอแอปตัวนี้มาค่ะ แอปที่ชื่อว่า Pillow Cast นะคะแอป Pillow Cast เนี่ยเป็นแอปไลฟ์เสียงที่สามารถเข้าไปฟังหรือไปพูดคุยได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ในนั้นก็จะมีแบบคนร้องเพลง คนเล่าเรื่องผีกัน แล้วก็มีเพื่อนใหม่ๆให้เราได้ไปพบปะ แล้วก็ทำความรู้จักกันนะคะ และทุกคนเชื่อไหมคะว่าแค่ได้ยินเสียงเนี่ยก็ทำให้เราตกหลุมรักคนคนหนึ่งได้ ก่อนหน้านี้เนี่ยจูไม่เชื่อนะคะว่าอุ้ยทำไมแบบแค่ได้ยินเสียงแล้วมันทำให้คนแบบเราชอบกันได้ด้วยหรออะไรเงี้ย จนช่วงนี้นะคะ จูเริ่มมารู้สึกตัวนะคะว่า เอ้ย คือแค่ได้ยินเสียงเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าหวั่นไหวแล้วอะวันนี้จูก็เลยอยากจะมาพิสูจน์ให้กับทุกคนนะคะว่ามันจะเป็นตามนั้นหรือเปล่านะคะ ก็เลยจะมาเล่นแอป Pillow Cast กันค่ะ
จูนี่จอมแก่น
อ้าว อ้าว เดี๋ยวก่อน มีคนรู้จักได้วยเหรอ
เป็นญาติกับชินจังหรือเปล่าครับใช่ไหม
อยากฟังเพลงชินจังจอมแก่นค่ะ
อืม แทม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  สวัสดีฮะอยากฟังเพลงชินจังจอมแก่นค่ะ มันร้องยังไงอ่ะไหนคุณจูนี่ขึ้นมาร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ขึ้นยังไงหรอ
จะมีรูปมือชูมืออยู่ hello hello เห็นฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วพอกดปุ๊บแล้วผมก็จะรับขึ้นไปนะฮะ
คุณต้องการเข้าร่วมกันสนทนากับ daddy มา
ไม่ร้ายเนี่ยไม่
กดเข้าไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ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 
ค่ะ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ยินไหมค่ะค่ะค่ะ
ได้ยินแล้วแล้วแล้วครับผม
แต่ดีชอบกินไอติมไหมคะ
ครับ อืมชอบมากครับ
งั้นจัดไป5อันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะโอ้ย
เอาแฮมเบอร์เกอร์ไปกันปรึ้น
เฮ้ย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 ใจเย็นตอนนี้คืออ้วนแล้ว
ต้องร้องเพลงให้มันเผาผลาญ
เพลงนี้ให้เลยแล้วกันนะ
ได้เลยครับ
ดาวที่คอยส่อง ลมที่พัดโชยมาพาให้ฉันได้ยิน ขอบคุณจูนี่
<laughs>
ที่ส่งแฮมเบอร์เกอร์ให้กับแดน
งั้นจัดพายไปจ้า
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า แต่ดีปกติทำอะไรครับ
ปกติแล้วแต่งเพลงทำเพลงก็มีเพลงปล่อยลง cast ในแอปนี้ด้วยฮะ
น่ะพูดมาขนาดนี้ต้องจัดซะหน่อยไหมอ่ะ
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ใช่ของพี่เบิร์ดนะเดินบนถนนที่แสนยาวไกล จะมองที่ไหนก็มีเธอร่วมเดินไม่ห่างจะไปที่ไหนอะไรยังไงเมื่อมันไม่มีเธอไม่ต้องถึง ใครและฉัน โอ้โอ้ ต้องอยู่ให้ไหว
ว้าวปรบมือ
ประมาณนี้ฮะ
เขาเขียนชื่อห้องว่าอยากโดนแรปจีบก็เข้ามาสิโอ้ชอบแบบนี้นะคะจูเป็นคนที่ชอบแบบเพลงแรปอยู่แล้วนะคะเข้าไปอ่ะ
ธรรมดาที่มีแค่คุณให้ใจนะเพลงอุ้ยขอบคุณสำหรับเยลลี่ส่งมาแล้วขนาดนี้ก็อยากให้มาเป็นแฟนพี่สักที
ก็ต้องจัดพุดดิ้งให้เขาก่อนนะคะ โอ้ย
ดีนะสิ
คือเขาเหมือนแบบพิมพ์อะไรไปแล้วเขาจะพยายามแรปเป็นฟรีสไตล์นะคะก็เดี๋ยวจูขอคิดก่อนว่าจูจะพิมพ์อะไรไปให้เขาแรป
มันเป็นภาษาญี่ปุ่นมาบอกว่าคุณคงจะเข้าใจและจู่ๆและพอพี่ฝ่ายเข้ามาก็บอกเลยว่าก่อนใจอ๋อ
จูนี่จอมแก่นสวยๆให้เขาแรป
ไม่ได้มีกันนะจูนี่จอมแก่น จูนี่จอมแก่นน่ารักขนาดนี้สงสัยเป็นนักแสดงเขาสุดสวยจริงผมไม่ได้อวยนะไอเรื่องนี้เขาสวยจริงก็ลองตามไปดูนะไม่ได้บอกไปเนี่ยลิ้นรัวลิ้นพันแล้ว
<laughs> ใจเย็นงั้นกินไอติมไปก่อนนะจ๊ะจัดไอติมไป10ค่ะ
ลิ้นพันแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ย เปลี่ยนผิดเลยเปลี่ยนผิดเปลี่ยนผิด สวัสดีทุกคนที่เข้ามาฟังผมแรปจีบผมจะจีบจูนี่และพวกคุณฟังกันดูดีพวกเขาเข้ามาทำใจชุ่มฉ่ำ
เดี๋ยวก่อน
ตาของผมก็เริ่มแสดงกันที่โอ้
ให้ไปอีก100 ดอกนะคะ
กราบแล้วผมกราบแล้ว
จะบอกว่าจีบติดแล้วนะคะ
จะบอกว่าจีบติดแล้วนะคะ ทุกคนครับผมมีแฟนแล้วนะครับผมมีแฟนแล้วนะกันนี่คือฉันไล่คนแทนที่ฉันเลือกเดินวันต้องมาแล้วแค่จะไปก็อยากคืนนี้คุณนอนฝันดีจะได้ไหมถ้าเกิดว่าคุณฝันร้ายตื่นมาต้องร้องไห้แต่
เอางี้ดีกว่าแบบ ให้เขาลองแรปก่อนจูหลับดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ
ผมจะอยู่ข้างๆกายผมจะอยู่ข้างๆคุณก็เพราะว่าผมน่ารักคุณผมจะดูแลคุณเหมือนเป็นเทพพิทักษ์คุณใหญ่ไร
โอ้ยเขินว่ะ เอาไงดีไม่อยากจะออกจากห้องนี้แล้ว
จูนี่ คุณออกจากห้องได้แต่คุณอย่าออกจากใจอย่าให้ผมรู้นะว่าคุณไปแอบจีบใครอันนี้ผมหึงนะไอ้เจ้าจูนี่จอมกันแต่ไม่เป็นไรนะ ไอ้ จูนี่คือ ฝันดีนะครับ เขินเอง
สวัสดีคุณจูนี่นะครับ
ชื่ออะไรหรอ
ใจดีจังเลย ชื่อน้องวอนนะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าน้องวอน
วอน น้อง
เอาใหม่
วอนร้องเพลงให้ฟังหน่อยคือเสียงน้องเขาน่าจะเป็นแบบเสียงแบบพอๆนะคะบอกให้เขาร้องเพลงกล่อมจูละกันนะคะ
ว้าว ร้องเพลงให้ฟังหน่อย แนะนำเพลงนี้นะครับ ก็จะมี2ทางนะครับ ถ้าคุณเลือกนะครับ
อือหือ
ทางแรกคือนอนหลับฝันดีนะครับ กับทางที่2คือนอนหลับฝันร้ายครับ
อ้าวเอายังไงยังไง
ล้อเล่นนะครับ เพลงนี้แต่งขึ้นมานะ
อุ้ย
เพื่อ
โอ้เขาแต่งเองเหรอ
ให้ทุกคนยังรู้สึกว่า พวกคุณไม่อยู่คนเดียว ฉันเห็นเธอนั้นเสียใจ
ให้ดอกไม้เขานะคะ 100 ช่อนะคะ
เธอยิ้มให้ฉัน โอ้ <coughs> ขอคลิปลุกแป๊บหนึ่งนะครับ
<laughs> เปจนเขาแบบลืมลุกตัวเองนะคะ
ร้องความเสียใจ ผมกอดคุณได้ไหม ได้ไหม
ได้ไหม ได้สิ โอ้ยของ แล้วก็แก้อาการเขินด้วยการเปย์เขานะคะ
ผมขอขอบคุณนะครับด้วย <coughs> ซาวประจำห้องนะครับ
ว้าว
เฮ้ ขอให้ฉันได้ร้องเพลงไปสักเฮ้
มีสาวประจำห้องเนี่ยน่ารักมาก
พี่จูนี่หรือเปล่าแต่เราจะไปตอนนี้นั้นเราได้มีเซเลบเดินทางมายังห้องเรา เอาพี่จูนี่คือใครคือใครกันนะ ทุกคนสงสัยกันหรือเปล่า
คือใครเดี๋ยวให้รู้ว่าเป็นใครอ่ะส่งพายไปเลยจ้า
แตงโมจะต้องทำยังไงดีทุกคนจูนี่เฮ้ย
โชว์ความเสียตั้งแต่แรก รู้จักยังว่าพี่จูนี่คือใคร
จะทำการเชิญคุณเสี่ยจูขึ้นใหม่นะคะ
ฮัลโหล ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ถ้าแตงโมได้ที่ แตงโมเนี่ยเป็นคนที่เสียอาการบ่อยค่ะ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าทำอะไรให้เสียอาการได้บ้างเบอร์เกอร์ไปสักหนึ่งนะคะ เหมาะกับไอศครีมนะจ๊ะเอาเปไปอีกจ้าไอศครีม5นะจ๊ะโอ้โห
โอ้ my god
ไอศครีม
นี
chilling chilling ไอศครีม
่โอ้ ยพี่จูนี่แตงโมอยากแรปอยากแรปอะ
อุ้ยแรปงั้นจัดมาเลย
แต่แรปมั่วนะคะทุกคนทุกคนอย่าคาดหวังนะคะ
มาเลยมาเลย
Keep it moving like Melissa Thank you Fiber where your Visa Mona Lisa Kinda Lisa Lisa Action Man the Teacher.
เอ้ย ว้าวในเมื่อไอศครีมขนาดนี้จัดไปอีก10แล้วกันจ้าว้าว ชอบชอบ จูนี่มาแล้วนะจ๊ะ
คุณเลสวัสดีครับผม
เราต้องเข้ามาแล้วก็เปย์ก่อนเลยจ้ามาเป็นช่อ
มาอีกแล้วคุณอิงลิชสวัสดีครับ โอ้คุณจูนี่สวัสดีฮะขอบคุณสำหรับหนึ่งสาวของขวัญแล้วนะ
มาจูมาลองใช้บัฟดูนะคะมันเป็นส่งข้อความพิเศษเพื่อบอกความรู้สึก
จูนี่สวัสดีครับ จูพี่จูทุกคนรู้จักกันใช่ไหม
คุณกับ Pillow Caster นะคะ เราชื่อจูนี่นะ
อยากฟังเพลงอะไรไหม
เนี่ยเอาตัวหมูให้เขาแล้วกันนะคะมาดูน่ารักตะมุกตะมิกดีส่งไป
วอซาเช่เลยแหละ
เราชื่อจูนี่นะ
เราชื่อจูนี่นะไม่
อุ้ยสนุกอะสนุกกับการพิมพ์แบบเนี้ยจูเอาอีกดีกว่า
ไง
นี่แบบนี้ทุกคนเห็นไหมคะ แบบข้อความที่จูพิมพ์ไปเนี่ย มันก็แบบจะมีตัว
กลิ่นกาย
อีโมจิที่ซูใส่ไปด้วยนะคะเอาไอติมไปแล้วกันนะคะ
ชวนชวน ขอมันต้องห่างเธอ
ไอติมไปอีกจ้า พุดดิ้งอ่ะไม่พองั้นเบอร์เกอร์ไปอีกอันว้าวพิซซ่า
เฮ้ยพุดดิ้งด้วยขอบคุณมากเลยฮะ มีพิซซ่ามาแล้ว ผมจะร้องต่อไม่ไหวเนี่ย
ต้องรอแหละกินอ่ะอยู่กินก่อนพายไปอีกจ้า
อยากจงเข้าไปหาเธอมีไปมาด้วยโคตรน่ารัก
<laughs> กินอิ่มๆนะจ๊ะ
แต่กินอิ่มแล้วผมควรทำไงต่อเนี่ย
นอนต่อค่ะอ่ะถ้านอนต่อเราต้องมีอะไรเราต้องมี
นอนต่อใช่ไหม
pillow หมอนใช่ไหม
แล้วตอนนอนมันต้องมีอะไรบ้างฮะ
pillow นั่นล่ะ
ขอบคุณสำหรับหมอนนะครับผม
ต้องมีหมอนนะคะ
นอนหลับฝันดีนะถ้าหากในคืนนี้ ฉันมีเธออยู่ จริงๆถ้ามีคุณจูนี่อยู่แทนหมอนผมว่าดีกว่านี้เลย
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
เพียงข้าง
เขิ
กาย
น
จะรักเธอให้
ต้องเพลงกล่อมเรานอนหน่อยเย้มีคนกล่อมเรานอนแล้วค่ะทุกคน
ล้อเล่นล้อเล่นครับ ไม่เข้าใจว่าทำไม
ทำไม
มันจึงเป็นอย่างนี้นับตั้งแต่ได้พบเธอ เป็นอะไรไม่รู้
วู้
ตกอยู่ในภวังค์แห่งความรักตกอยู่ในชั่วโมงของความรัก
คืนนี้จูจะได้หลับฝันดีแล้วค่ะ
ก็ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ เจอกับใครก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าทำไม ฉันต้องยอมตลอด
วู้
ที่ผมแต่งขึ้นมาเองนะครับผมชื่อเพลงว่าเพลียนะฮะเพลงนี้
แอบชอบใครอยู่หรือเปล่า
ชอบคุณจูนี่นะฮะ
<laughs> ต้องการแค่นี้แหละไปแหละ <laughs> เราก็แอบชอบเธออยู่เหมือนกัน
ถ้าแอบชอบจริงแล้วจะหนีผมไปไหนฮะทำไมไม่อยู่กับผมอะ
ก็มันเคยไงล่ะถามได้
โอ้ไปจริงอะฮะ จะไปจริงอะฮะ
โอ้ยอยากอ้อนสิอ้อนแล้วแบบอยากอยู่ต่อเรื่อยๆเลยอ่ะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
เฮ้ย
อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปมาไม่พ้นบนฟ้าของโลกนี้
ตายอ่ะแพ้ผู้ชายที่แบบร้องเพลงแล้วอ้อนนะทุกคน
คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆ เธอ โอเคครับผมโอเคฮะ
เอาช่อดอกไม้ให้อีก5ช่อแล้วกันนะคะเอ้ยมือลั่นน่ะอีก10แล้วกันอุ้ยลั่นอีกแล้ว
ขอบคุณ ดีนั่น เดี๋ยวผมเล่นเพลงลั่นอีกแล้ว รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง
ทุกคนทำไมจูหุบยิ้มไม่ได้อ่ะทุกคน
ใจจึงรัก
ใจเย็นก่อน
ทาง
เสียงเขาน่าฟังมากเลยอ่ะ
นั้นยังไม่ไกล รักนิทานเพลงรัก
รักแรกพบ จริงๆก็เกิดขึ้นได้ใน Pillow Cast เหมือนกันนะคะ
แสนไกล เพลงนี้ให้คุณจูนี่เลยละกันนะฮะรักแรกพบของผมนะ
เขิน เรามาเราก็ต้องแบบเปย์ก่อนเลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงก็เป็นเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ชอบเราแหละเราว่า แอบชอบเราหน้าคุ้นใช่ไหม
น่าคุ้นๆ
คุ้นไหมสวัสดีค่ะ
เอ๊ะ
กลับมาพบกับช่องแอรี่จอมแก่นอีกครั้ง
อ้าว
คนคนนี้นะฮะ บอกได้เลยว่าเป็นอะไรรู้ไหมฮะ เป็นแฟนแอร์เอง เกียจูมาเยือนห้องเราทั้ง
ไอศครีมไปให้ใจเย็นๆก่อนจ้า
สวัสดีนะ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 หนูชื่อนอนนอนเอนอนเออย่าไปหยองนอนเออย่าไปหยองให้เสียจูเข้ามาเพื่อมาเจอสิ่งนี้เหรอคะ
เอาที่เปไปคืนมาได้ไหมคะ
จูนี่ จูคะ ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าจูยังไม่มีใครกับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจอง
จองได้เลยจ้า
ทุกคน เดี๋ยวโทรบอกแม่แป๊บว่ามีแฟนแล้ว อยากบอกจูนี่ให้รู้ ว่ามีเพียง only จู อยากบอกจูนี่ให้รู้ว่าแอนั้นรักจูมากเท่าไหร
โอ้ย
อยากบอกว่าหมด
เขินว่ะ
จริงๆ นอกจากเพลง Only You ที่แอร์แต่งแล้ว ยังมีอีกเพลงหนึ่งที่อยู่ใน cast ของเรานะคะ ก็จะให้รักใครไว้เมื่อแอรักจูไปแล้ว
เอ้ย
ใครจะทนไว้ก็จูน่ารักเกินไป ตอนเนี้ยหัวใจแอร์มี4ห้องก็เป็นของจูไปแล้ว4ห้อง
จริงอ่ะเปล่า โอ้ยทุกคนตอนนี้จูไม่ไหวแล้วนะคะ ยิ้มจนแบบกรามค้างนะคะ ก็แอปนี้นะคะแอป Pillow Cast เป็นแอปไลฟ์เสียงที่สนุกมากๆนะคะ แต่ละ caster ในนั้นนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะคะ แต่ละคนคือแบบเสียงก็เพราะเสียงก็น่ารักแถมยังมากความสามารถอีกด้วยนะคะ เล่นกีตาร์ก็เป็นร้องเพลงก็พอ แล้วก็ร้องแรปได้อีกด้วยนะคะ เนี่ยทุกคนก็สามารถเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆได้ที่นั่นเลยค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปดาวน์โหลดแอปนี้ได้เลยนะคะแอป Pillow Cast ค่ะจูก็จะปล่อยลิ้งก์ดาวน์โหลดไว้ตรงใต้ description คลิปนี้นะคะ ใครสนใจก็กดเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้นะคะผมใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจูนี่จอมแก่นนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย